แตงโมได้เจอโตโน่กอดพูดคุยกันครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตไม่กี่วัน จากข่าวเศร้าวงการบันเทิงไทยหลังต้องสูญเสียนักแสดงชื่อดัง แตงโมนิดาหลังพลัดตกเรือสปีดโบ๊ท โดยทางด้านมูลนิธิกตัญญูได้รับแจ้งว่ามีคนพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ นาที บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งใกล้สะพานพระรามเจ็ดจังหวัดนนทบุรี โดยทางเจ้าหน้าที่ได้ส่งชุดประดาน้ำเร่งค้นหาแตงโมนิดาทั้งวันทั้งคืน ซึ่งก็มีทั้งทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิกตัญญูและทีมงานจิตอาสาเร่งค้นหาอย่างหนัก และหลังจากที่ทำการค้นหานานกว่า สี่สิบ ชั่วโมงพบร่างแตงโมนิดาลอยขึ้นมากลางแม่น้ำ ซึ่งหากจากจุดท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งที่ตกไม่มากนัก จากนั้นทางด้านกู้ภัยจึงได้เข้าไปตรวจสอบทันทีและพบว่าเป็นร่างของแตงโมนิดา จริงๆ เนื่องจากชุดที่ใส่เป็นชุดเดียวกันกับภาพครั้งสุดท้ายที่ปรากฏในโลกออนไลน์ สร้างความสะเทือนให้กับบรรดาคนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก ล่าสุดทางด้านเมพิชญ์นาฏได้ออกรายการแฉพร้อมกับเล่าเรื่องที่ได้เจอแตงโมนิดาครั้งสุดท้าย ซึ่งเจ้าตัวได้เล่าว่าวันนั้นตนรอตรวจโควิดใต้ตึก จี เอ็ม เอ็ม ประมาณ แปดโมงเช้าก็ได้ยินคนเรียกชื่อ เราก็จำไม่ได้ว่าใครเพราะเขาใส่หมวกใส่แว่นใส่ผ้าปิดปากสักพักเขาก็วิ่งมาเปิดหน้าออกแล้วบอกโมเอง จากนั้นเราก็ได้กอดและถ่ายรูปกันเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะเสียชีวิต ซึ่งตอนที่เรารู้ว่าเขาเสียเราก็ระบายแบบอยากได้รูปนะกลับมาส่งรูปให้พี่ก่อน ซึ่งทางด้านแฟนคลับเลย direct อินสตาแกรมมาแล้วบอกว่าพี่โมเขาลงไว้แล้วนะเขาตั้งไว้ใน story ว่า friend ซึ่งเมื่อเราเข้าไปดูก็ใช่รูปวันนั้นจริงๆด้วย ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกับเขา แต่เราเชื่อว่าอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายของเราคนเดียว เพราะในแถวที่เราต่อก็มีนักแสดงในเรื่องอีกคนด้วยคือโตโน่ภาคิน ซึ่งหลังจากที่ทางด้านแตงโม มาทักเราเขาก็กลับไปที่แถวเขาต่อ จากนั้นเราก็เห็นว่าโตโน่ได้วิ่งกลับไปหาแตงโม เขาก็ทักกัน แล้วก็มีแบบการกอดกอดตบหลังกันด้วย ซึ่งเราก็แบบดีใจที่เขายังสามารถพูดคุยกันได้ เพราะหลายๆคนก็แบบมองว่าเขาจะทักกันไหม ซึ่งเราก็เชื่อว่านี่ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของโตโน่ที่ได้เจอแตงโมเหมือนกัน